แม้เกาหลีเหนือไม่มีกษัตริย์ แต่มีพระราชวังมากมาย เพราะสาธารณสมบัติจะถูกสร้างให้ใหญ่โต สวยงาม และถูกเรียกเป็นพระราชวังของประชาชน ดังนั้นประชาชนไม่จำเป็นต้องมีสมบัติส่วนตัวมากนัก เพราะเขาสามารถเข้าไปใช้บริการสมบัติสาธารณะอันยิ่งใหญ่ เป็นเจ้าของพระราชวังครั้งนั้นร่วมกับคนอื่น นี่ไม่นับสวัสดิการทางการแพทย์ การศึกษา ที่อยู่อาศัย การเดินทาง และของถูกของฟรีอื่นๆอีกมากมายด้วยนะ ซึ่งเมื่อเปรียบเทียบกับระบบทุนนิยม ที่เอื้อให้กลุ่มคนร่ำรวยสะสมสมบัติจนรวยขึ้น กดขี่คนด้อยโอกาสให้จนลง คอมมิวนิสต์มันคือสวรรค์พระเจ้าทรงโปรดที่แท้ทรู และเป็นที่รู้กันดีว่าระบบเศรษฐกิจแบบนี้จะทำให้เกิดการขาดการแข่งขันและแรงจูงใจในการเพิ่มทรัพย์สินส่วนตัว นำไปสู่การทำงานอย่างไร้ประสิทธิภาพ อย่างเช่นในจีนช่วงเหมาเจ๋อตุงยุคแรก แต่ไม่ต้องห่วง เกาหลีเหนือได้เตรียมวิธีการอันชาญฉลาดในการป้องกันปัญหาไว้แล้ว นั่นคือวงดนตรีปลุกใจให้ทุกคนทำงานหนักขึ้นไงล่ะ บอกเลยว่าโคตร genius